สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเฟิร์นในรายการ Eat Alone รายการที่จะมากินข้าวเป็นเพื่อนคุณ เย้ หิวจนเป็นบ้าไปแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมื้อแรกของวันของเฟิร์นนะ ก็คือสั่งมาแบบหน้ามืดตามัวมาก อันเนี้ยหลายๆคนน่าจะแบบคุ้นหน้าคุ้นตากับน้องเขาเรียกว่าอะไรนะไหน้องโอ่งอ่ะก็คือเอาเป็นว่าอันนี้แล้วกันนะคะ นี่ให้ดูอันน่ะคุ้นไหมนึกออกไหมก็คือรายการ Eat Around อ่ะเคยไปถ่ายแล้วนะคะ ร้านกิมจิคุณคิม เป็นร้านที่ตอนนั้นไปกับพลอยแล้วคือเป็นร้านที่ต้องจองเท่านั้นนะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนเขาได้ปรับเปลี่ยนมาเป็นแบบ Delivery ไง แล้วก็เหตุผลที่สั่งร้านนี้มาเพราะว่าทำไมทุกคนอยากดูน้องเฟิร์นกินคิมบับขอโทษนะเฟิร์นผ่านการ move มันแบบว่าเต็มที่เลย มันก็เลยจะมีความว่าอย่างนี้นิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกัน เนื่องจากว่าหิวมากก็เลยสั่งมาหลายเมนูมากๆนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะเพลิดเพลินกันกับคลิปนี้อ่ะเฮ้ยฉันรู้อะไรฉันลืมอะไรฉันลืมหยิบช้อนส้อมไงฉันหยิบตะเกียบแต่ทำไมฉันมีข้าวไงงั้นทุกคนเฟิร์นขอว่าไปหยิบช้อนแป๊บหนึ่งลืมอะไรไม่ลืม ลืมช้อนไงเจอกันตอนช้อนมาจ้าทะเดนช้อนมาแล้วจ้าหิวจนแบบลืมไงว่าแบบเอ๊ะเวลากินข้าวต้องลืมอะไรก็หยิบมาแต่แบบตะเกียบอ่ะได้ช้อนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะว่านอกจากข้าวห่อสาหร่ายคิมบับแล้วเนี่ยเฟิร์นยังสั่งอะไรมาบ้างนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าจบคลิปนี้ไปอ่ะอาหารเกาหลีขอพักไปยาวๆเลยเฟิร์นจะนั่งไล่ตามแบบว่า list ที่เพื่อนๆแบบอยากให้เฟิร์นสั่งมากินนะคะ อันนี้ขอเอาใจสายเคบับคิมบับขอเอาใจสายคิมบับกันก่อนนะคะทุกคนอ่ะเริ่มจากอันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นบิบิมบับเป็นอีกหนึ่งเมนูไปเกาหลีก็คือต้องกินไงมันเป็นแบบข้าวยำเกาหลีโอ้แล้วคือทางร้านเขาแพ็คมาแบบพร้อมทานอะเอาเป็นว่าพร้อมทานเลย มีการแยกสาหร่ายมาให้นะคะแล้วก็เป็นตัวน้ำซอสนะคะที่เอาไว้คลุกเคล้าหน้าตาในถ้วยก็จะแบบนี้ ว้าว เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่กันเคาะมันลงไปตามสไตล์น้องเฟิร์นไง อุ้ยลื่นหุยวันนี้เสื้อขาวซะด้วยนะ อย่าอุ้ยทุกคนซอสมันมีความแบบเข้มข้นขั้นสุดเทลงไป อย่าให้เหลือแม้แต่หยดเดียวอันแน่หนึ่งหยด สิ่งที่เราลืมไม่ได้ในรายการนี้ก็คือทิชชู่มาฮะหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาคลุกกันตอนกินแล้วกันนะ ต่อมาเฟิร์นเป็นพวกแบบคลั่งไคล้น้ำซุปไง มันก็จะมีจำปงนี่หน้าตาเป็นแบบนี้ โอ้ยร้อนมากมาแบบร้อนๆเลย อันนี้เป็นจำปงนะคะทุกคนอุ๊ยแต่ว่าที่นี่เขาให้เส้นเป็นแบบเส้นวุ้นเส้นนะทุกคน คือในกล้องมันอาจจะหน้าตาคล้ายคลึงกับข้าวเหนียวนิดนึงนะแต่มันไม่ใช่ มันคือเป็นเหมือนวุ้นเส้นเกาหลีที่เขาเอาไปผัดกับแบบซอสงาทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันมี texture งาด้วย และนี่ก็คือ oh my god ถุงใหญ่มาก อันนี้คือซุปจำปงนะคะหน้าตามันก็คล้ายๆซุปกิมจินิดนึง เพราะว่ามันมีใส่แบบผักกาดอะไรอย่างงี้มาด้วย อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเทกัน เพราะว่าคลิปเนี้ยมันจะต้องมีจังหวะหนึ่งแหละ จังหวะที่ทำไมกระเด็นใส่เสื้อ แล้ววันนี้เป็นอะไรทำไมต้องใส่สีขาว
เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกัน
แต่ต่อขึ้นได้เลยนะตอนนี้สัก5ชั่วโมง later
5 hours later.
มาแล้วฮะ คือแบบในน้ำซุปก็คือมีงาด้วยนะ ขออนุญาตเทลงตรงนี้เลยแล้วกัน เพื่อความปลอดภัย ไม่คว่ำนะ ไม่คว่ำโอ้โหทุกคน น้ำซุปที่ให้มาไม่ได้เยอะมากแต่ดูเครื่องในถุง วัดซาน เบิร์ดคำซีว่าวเฮ้ยไม่ได้เรากินอาหารเกาหลีเราก็ต้องแบบโอโมโอโมโอโม โอโมใส่เส้นนะคะ ตอกลงไปชื่อสิ่งที่เราเตรียมมาก็คือได้ใช้ประโยชน์แล้ว แล้วก็ทำการตุกตุกวีน่ากินมาก ให้น้องเขาแบบได้คลายตัวในน้ำซุปร้อนๆก่อน เอาไว้ข้างกายเฮ้ยน่ากินอะ ต่อมาหมูผัดกิมจินะคะ มาแบบนี้ จริงๆแล้วร้านเนี้ยทุกคนสามารถลองเข้าไปดูข้อมูลได้นะ ในแบบเพจ Facebook ชื่อร้านว่ากิมจิคุณคิม สั่ง Delivery มาอย่างเงี้ยมันก็จะตกเมนูละประมาณ 100 ถึงประมาณ 300 บาทนะคะ แต่คือ 300 บาทนี่คือกินได้ทั้งครอบครัว คือทุกคนเขาให้เยอะมากจริงๆร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องแบบคุณภาพ แล้วก็ปริมาณจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะ ก็คือไม่ต้องแบบว่าไปต่อคิวกินแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นถ้าทุกคนได้ดูคลิปอะก็คือทางร้านมีแค่โต๊ะเดียวนะ แล้วเฟิร์นกับพลอยก็คือไปถล่มร้านเขามาเรียบร้อย แล้วก็บอกเลยว่าสุดแสนจะประทับใจที่หนึ่งเลยต้องให้ในเรื่องของกิมจิของเขา ซึ่งวันนี้เฟิร์นก็พกน้องเขามาด้วยนะคะ นี่แหละเขาถึงบอกว่าไม่ควรสั่งอาหารตอนที่เวลาเราหิวไง เพราะว่าถ้าเราหิวเราจะมีความว่าหน้ามืดละหนึ่ง แล้วก็อันดับสองก็คือ กินหมดไหม แต่ไม่เป็นไร โอเคเราให้รางวัลตัวเองสั่งอาหารจัดเต็ม แต่ว่าเราสามารถแบบแบ่งอาหารเป็นมื้อได้ ก็คือชุดเนี้ยเฟิร์นมั่นใจว่าเฟิร์นกินได้ทั้งวัน แบ่งเป็นเช้ากลางวันเย็น แล้วก็ถ้าหิวก็กลางคืนก็เชื่อไหมว่ามันก็ยังไม่หมด นี่หมูผัดกิมจิใส่ลงไป โอ้โห ซอสมาแบบส้มอาราม นี่คือแบบ ใครที่ชอบกินกิมจิแบบคำใหญ่ๆอะไรเงี้ย ให้นะ ให้เขาเลย เผลอๆอาจจะต้องเอาแบบกรรไกรมาตัดด้วย แล้วก็มีหมูด้วย ใดๆร้านนี้คือให้งาเยอะมากนะทุกคนคือไม่ห่วงงาเลย ทุกเมนูคือถ้าสังเกตนี่มีงาจริงๆอะขนาดซุปสาหร่ายก็คือมีงาเหมือนกันอ่ะจริงๆซุปสาหร่ายอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันจะมากับแบบตัวเซตข้าวบิบิมบับนะคะ แต่ว่าเราแบบหิวอยากกินอะไรก็สั่งวางไว้ บิบิมบับ เฟิร์นบอกเลยนะไอรายการเกาหลีที่แบบว่าต้องห้ามเกินแบบอะไรนะ60-70 เดซิเบลอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเฟิร์นแบบว่าเล่นรายการนั้นน่ะก็คือแพ้ตั้งแต่เริ่ม แล้วนี่นะคะก็คือ คิมบับของเราหน้าตาน้องก็จะกิ้งกิ้งนิดนึงแต่ว่าที่สำคัญคือ oh my god oh my god ดูร้านนี้มาแบบข้าวกำลังดีไส้แน่นอีกแล้วแต่ใดๆคือตะเกียบเฟิร์นบังไส้นะเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวกันอีกทีขออนุญาตวางน้องเขาไว้ก่อนจะหมดแล้วจะหมดแล้วเพิ่งสังเกตว่ามื้อนี้มีแต่แป้งอันนี้คือต๊อกบกกีนะคะทุกคนทะแดนใหญ่ๆเลยอันนี้ขออนุญาตเอาน้องเขาไปข้างหน้า นี่ มีไข่ต้มมาให้นะคะ แล้วก็โอ้โหกินยังไงให้หมดก่อน เอ้ยยังเสื้อยังอยู่ดีโทษนะพี่ใช้หนังยางยี่ห้ออะไรทำไมมันแน่นแน่น ยัง มันแน่นหนามากได้แล้วได้แล้วคือเชื่อไหมเป็นหนึ่งคนที่แบบถ้ากินอาหารเกาหลีอะเมนูแรกเลยที่ต้องสั่งอะก็คือต๊อกบกกี ชีวิตขาดต๊อกบกกีไม่ได้มีทั้งไส้กรอกมีทั้งโอเด้งมีต๊อกบกกีเชื่อยังว่าหน้ามืดจริงต่อไปอันนี้ก็คือไม่ได้เอามาเซิร์งแต่อย่างใดนะอันนี้คือกิมจินะคะทุกคนเฟิร์นสั่งมาเป็นแบบผักรวมนะเพราะว่ากิมจิร้านเนี้ยทุกคนเขาจะมีแบบให้เลือกเป็นผักกาดขาวหัวไชเท้ากวางตุ้งไทยต้นหอมมีเป็นผักรวมที่เฟิร์นสั่งมามีเป็นแบบฮ่องเต้เห็ดแล้วก็แบบเผ็ดนะคะคือเขาเนี่ยเขาจะมีเขียนตรงนี้ว่าไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่วัตถุกันเสียนะคะก็คือสามารถแบบเก็บในตู้เย็นได้นาน3เดือนนับตั้งแต่จากวันที่ผลิตนะคะเขาบอกว่าอร่อยสดใหม่ใครได้กินจะติดใจไม่รู้ลืม อุ้ยหนักจังหวะเมื่อกี้คือถือแล้วมือเงี้ย หนักมากนี่เราก็ทำการแกะน้องเขาสังเกตปะเริ่มเซียนแล้วนะกรรไกรไม่ต้องเราใช้มือได้เลย ชอบความที่เขาแบบ create มาแล้วอะว่าแบบกิมจิเขาใส่ ใน โอ่งแบบเนี้ยมีความว่าให้ feel เหมือนที่เกาหลีอะเพราะว่าที่เกาหลีอะเขาก็จะมีความว่าแบบเวลาหมักกิมจิเขาก็จะหมักในโอ่งแบบนี้แล้วก็แบบเก็บไว้แบ่งทานอะไรอย่างงี้เนาะ ฮะดาน ฟุบ มันกินยังไงอะอ๋อตอนนั้นเฟิร์นกับพลอยเอากลับบ้านไงใส่กล่องพลาสติก ทุกคน หมดพลังห่อมาให้แบบ2ชั้น ก็คือเพื่อนๆสามารถแบบเทกินได้เลยแต่ว่าอันนี้น้องเฟิร์นขอกินในถุงได้ไหมเพื่อความแบบสะดวกรวดเร็วเพราะว่าลำพังกว่าจะแกะทุกเมนูหมดอะตอนนี้ใกล้จะหมดจบคลิปละยังไม่ทันได้กินเลยวิธีการแกะหนังยางของเฟิร์นก็จะประมาณนี้ กิมจิถุงเบ้อเร่อเลยค่ะ มาเริ่มกินกันดีกว่า เรามาเริ่มที่คิมบับก่อนละกันที่ทุกคนแบบว่าอยากให้เฟิร์นกินดูในนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยหมูไส้กรอกผักดองนะคะมีไข่มีปูอัดมีแฮมมีผักอะไรอย่างงี้พร้อม เต็มปากเต็มคำ สัมผัสแรกคือ texture คือไส้แน่นมากแล้วตัวข้าวคือนุ่มสาหร่ายคือหอมแบบหอมกลิ่นที่เขาเอาไปแบบใส่งา โอ้ my god ขออีกชิ้น อันนี้แบบจุ่มต๊อกบกกีดีกว่า จุ่มลงไป เป็นน้ำซอส คุณพระคุณเจ้า ทุกคนดูกิมจิดิ ชิ้นใหญ่มาก กิมจิแบบเผ็ดอ่อนๆ เป็นแบบรสชาติแบบเปรี้ยวเค็ม หวานตาม ครบรสมาก ชิ้นใหญ่มาก คุณจะลืมภาพจำที่เป็นกิมจิแบบสับละเอียดไปเลยอ่ะ ขอลองชิมจำปงอ่ะ ซุปต้องมา นี่นะคะน้ำซุป ASMR สร้างได้ด้วยตัวเราเอง ไม่ต้อง น้ำซุปเขาไม่ได้ใสมากแล้วก็ไม่ได้ข้นเกินนะ รสชาติจะออกแบบหวานๆเค็มๆ ดีงามอ่ะ ในนี้มีไก่ มีเห็ดเข็มทอง มีหัวหอมนะคะ มีผัก แล้วก็ที่สำคัญพลาดไม่ได้คือใส่กิมจิให้เหมือนกัน ไก่เขาใช้เนื้อตรงสะโพกอ่ะ แล้วมันเด้งสู้ฟันมากอ่ะ <laughs> เนื้อแล้วกินของอร่อยหน้าตาก็จะประมาณนี้ นี่นะคะ วุ้นเส้นนุ่มมากวุ้นเส้นมันจะแบบไม่ได้กรึบไม่ได้แข็งเท่าเส้นบุกอ่ะ อันนี้แบบจะมีความว่านุ่มๆแล้วมันจะมีความว่าขนาดใหญ่ โทษนะมือสั่นอะไรขนาดนั้น ไม่ได้กินข้าวมามือก็จะประมาณนี้ สั่งเถอะ อร่อยอ่ะ แต่นี้เฟิร์นว่าอาจจะต้องแบ่งกันกินนะ เพราะว่าเหมือนน้ำเขาจะมีความเหมือนใส่แบบพริกเผาหรืออะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบตัวเครื่องของเขานะ อาหารเกาหลี ถ้ากินแล้วแบบอาจจะเลี่ยนนิดนึง เพราะฉะนั้นเลยต้องจำเป็นต้องสั่งกิมจิมาช่วยตัดเลี่ยนนะทุกคน เพราะว่าจบมือนี้ไปอะอำลาแล้วนะ น้ำหนักเลข4ของเฟิร์นอะ ขึ้นจนมือนี้อาจจะก้าวกระโดดไปถึงเลข5เลยก็ได้ มาเรามาคลุกข้าวกันดีกว่า นี่นะคะข้าวยำของเรา คลุกในระยะปลอดภัย ทุกคนเคยดูซีรีส์เกาหลีบ้างมันต้องมีฉากแบบเออฉันหิวกลางคืนนะพระเอกทำยังไงดี พระเอกก็จะแบบบ้านผมมีตู้เย็นฮะ แล้วก็จะเดินเข้าไปเปิดตู้เย็นแล้วก็จะเอาวัตถุดิบเครื่องเคียงที่คนเกาหลีชอบเก็บไว้ในตู้เย็นอะมาแบบคลุกๆเขาจะกินเป็นกะละมังอะเออแล้วพอมันกินข้าวในกะละมังแล้วมันดูฟินนะ แต่เหมือนแบบที่ไทยไม่ค่อยมีใครกินข้าวในกะละมังวะคลุกก่อนคลุกให้ทั่ว ในนี้คือมีผักมาให้เยอะมาก มีไข่แล้วก็มีหมูสับนะคะ ทุกคน ได้แล้วนี่ เมื่อไหร่จะเลิกนิสัยกินคำใหญ่เนี่ย อร่อยหรือหิว ทุกคนดีมาก เมนูนี้แนะนำให้สั่งกินกับไข่ดาว แล้วก็มี texture ของแบบตัวผักให้ได้เคี้ยว แล้วคือน้ำซอสเขาอะมีความแบบเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆอะ มื้อนี้ทำดีถูกใจทำใจให้คุณเพลงอะไรวะมื้อนี้คือดี ข้าวเหมือนเขาใช้เป็นข้าวแบบ อันนี้ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะ แต่ถ้าให้ดูจากตามันจะมีความเป็นเหมือนข้าวญี่ปุ่นมีความเป็นเม็ดกลมๆ ปั้มๆอ้วนๆอร่อยอ่ะ ทำไปเล่น ซดน้ำซุปกันบ้าง ทุกคนดูสาหร่ายดิ ทำใหญ่มากอ่ะ ตามสไตล์เกาหลีเลย ซุปสาหร่ายมันจะมีความว่าจืดๆนิดนึง ซดให้คล่องคอแก้เลี่ยนอะไรเงี้ยได้อยู่นะ คลิปนี้แบบบอกไปก่อนนะ ไม่เน้นพูดแล้ว เพราะว่าคลิปก่อนอันนี้พูดไปเยอะมาก มื้อนี้ถือว่าเรามานั่งกินข้าวกันแบบจริงๆ เรียวกินข้าว คิมบับที่ว่าดีแล้วเจอ2เมนูนี้คือจึ้งเลยอะ มันจึ้งมาก ลืมน้องต๊อกบกกี้อะ ต๊อกของเรา <laughs> ตลกอะไรวะ <laughs> ก็รู้สึกว่าอยากหัวเราะ แป้งต๊อกนุ่มมาก ตัวซอสคือเฟิร์นรู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ได้ข้นมากอะ มันจะมีความเหนียวเหนียวหนืดหนืดประมาณหนึ่งนะ ถ้าให้เทียบกับตัวจำปงก็คือซอสต๊อกบกกีจะมีความเหนียวข้นกว่า แต่ถ้าใครชอบต๊อกบกกีแบบซอสข้นๆข้นๆเลยอ่ะ อันนี้แต่ยังไม่ตอบโจทย์ อันนี้ส่วนตัวเฟิร์นรู้สึกว่ามันทานง่ายกว่า สำหรับเฟิร์นเฟิร์นแบบโอเคนะ โอเคเลย แป้งต๊อกคือ เหนียวนุ่มอ่ะ โอ้โหแล้วดูโอเด้งดิ มีใครเคยไปเกาหลีแล้วแบบอากาศหนาวๆแล้วยืนกินแบบโอเด้งเสียบไม้ร้านรถเข็นข้างทางวะมันเป็นประสบการณ์ที่แบบฟินมากทั้งที่แบบโอเด้งมันก็คือแบบอารมณ์เหมือนลูกชิ้นปลาแบบแป้งๆอะไรอย่างเงี้ยมันฟินมากเลยนะพูดแล้วก็คิดถึงเลยอะเมื่อไหร่อะโควิดจะหายไปแล้วเราจะได้ออกไปเที่ยวกันบอกเลยว่าเกาหลีเป็นหนึ่งประเทศที่อยู่ใน list คิดถึงมากมันไส้กรอก เอาจริงป่ะกินแต่เครื่องไม่ต้องกินแป้งต๊อกก็คืออิ่มนะ ไข่ต้ม มีไข่ต้มมาด้วยนะคะ ไม่รู้จะแนะนำเมนูไหนดีชอบไปหมดเลย ทุกคนว่าเฟิร์นหน้าเหมือนอะไรเดี๋ยวเฟิร์นแอบมองหน้าตัวเองเฟิร์นรู้สึกว่าพอแก้มตุยๆเฟิร์นหน้าเหมือนหนูเหมือนกันนะเห็นไหมดูดิ เหมือนหนูที่เวลามันกินมันก็เยอะ ทุกคนว่าเฟิร์นหน้าเหมือนอะไรเมื่อก่อนเพื่อนเฟิร์นชอบบอกว่าแกหน้าเหมือนจิ้งจกขาวๆแล้วตาก็แบบปนๆอ่ะเหมือนจิ้งจกปะ หรือว่าเหมือนหนูทุกคนลองคอมเมนต์มาว่าเฟิร์นหน้าเหมือนหนูหรือหน้าเหมือนจิ้งจกแต่เหมือนหนูแต่เหมือนจิ้งจกอะไม่มีอะไรดีสักอย่างเลยเนาะ ไม่มีอะไรดีเลย ต่อ กิมจิแบบใหญ่ใหญ่จนเหนื่อยอะไม่พูดตรงๆคุณหมอคะหนูปวดกรามค่ะเฟิร์นจะขอแนะนำเลยนะคือถ้าสมมติใครที่อยากกินอาหารว่างๆระหว่างวันมองหาแบบร้านคิมบับอยู่เฟิร์นว่าร้านกิมจิคุณคิมก็คือทำได้แบบโอเคเลยแต่ว่ากินคนเดียวแล้วในบรรดาทั้งหมดเมนูเนี้ยถ้าให้เลือกแนะนำอย่างหนึ่งนะเฟิร์นแนะนำเป็นอันนี้เลยอะเฟิร์นกินอันเนี้ยเยอะสุดลองมาก็คือต๊อกบกกีแต่ว่าถ้าสมมติกินจะกินกันแบบวันนี้จะตี้กับครอบครัวเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแนะนำเป็นแบบนี่เลยจำปงเป็นข้าวอันเนี้ยแบ่งกันกินก็คือได้เพราะเขาให้มาเยอะมากจริงๆแล้วก็ตอกโปกิเพราะว่าส่วนตัวอันเนี้ยเฟิร์นรู้สึกว่ามันต้องกินกับข้าวสวยแบบมันจะมีความเข้มข้นอะเป็นหมูผัดกิมจิที่รสชาติเข้มข้นมากๆแต่คือใดๆถ้าใครชอบกินแบบหมูชิ้นใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือได้มากแล้วดูกิมจิดิยาวกว่าอนาคตเฟิร์นก็คือกิมจิที่เขาหั่นมาเนี่ยแหละคือยาวมากนะทุกคนต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้กินไปแล้วกล้องมันตัดอัตโนมัติก็คือกินไปเยอะมากตอนนี้ก็มีความเริ่มมาแบบ Oh my god เฟิร์นกำลังจะนั่งไล่เรียง list นะคะเมนูที่ทุกคนอยากให้เฟิร์นกินซึ่งต่อจากคลิปนี้ไปมันจะมีหลากหลายเมนูมากหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะในการที่แบบว่ามานั่งกินข้าวแบบเป็นเพื่อนกันถ้าใครอยากให้แบบปรับปรุงหรือว่าอยากให้แบบเพิ่มเติมตรงไหนก็คือสามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะแล้วก็เมนูอะไรอย่างเงี้ยหวังว่าแบบเพื่อนๆน่าจะชอบกันเพราะว่าเฟิร์นสั่งมาแต่ร้านที่เฟิร์นอยากกินจริงๆแล้วก็เป็นเมนูที่อยากกินมากๆด้วยนะในช่วงนี้ก็คือไม่ต้องห่วงนะคะว่าเฮ้ยช่วงนี้เฟิร์นเป็นโรคหรือเปล่าผอมเกินไปแล้วคือไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าพอมีรายการนี้แล้วก็คือน้ำหนักล่าสุดก็คือขึ้นไม่พักนะ เอาเป็นว่าดูกันว่าน้ำหนักล่าสุดคือขึ้นไม่พักนะอีกสักนิดสักหน่อยนะคะตอนนี้ยังได้อยู่ ยังได้อยู่อ่ะขวาซ้ายไปเลยจ้ะ เพราะว่าคนที่ดูเฟิร์นแบบประจำอ่ะจะต้องชินแล้วล่ะเคยชินกับการที่เฟิร์นแบบว่า ซุ่มซ่ามที่หนึ่ง เดือด่าที่สองคลิปนี้เราจะลากันไปด้วยคิมบับนะคะทุกคน <laughs> ลังเลแล้วจิ้มดีไหมอ่ะจิ้ม แบบนี้ มาพริกใจเหรอถูกปะวะอีกเรียบบุยะโอหมูโอหมูโอหมูสำหรับวันนี้น้องจะลาไปพร้อมกับแก้มตุยๆแบบนี้คลิปหน้าอยากให้กินอะไรก็คอมเมนต์มาได้เฟิร์นจะพยายามไล่เก็บให้หมดนะคะเพราะรายการนี้เป็นรายการที่ตามใจคนดูอยู่แล้วสาระไม่ค่อยมีแต่ว่าเป็นรายการที่จะมากินข้าวเป็นเพื่อนคู่ Eat Alone แต่ไม่รู้จะ eat อะไรนะคะวันนี้ขอลาไปพร้อมกับอาหารเกาหลีจากร้านกิมจิคุณคิมนะคะทุกคนสามารถไปสั่งตามกันได้นะจ๊ะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย ซาลังเฮ
ร้านไหนดี ร้านไหนเด็ด ใครสายกินอย่างพวกเราต้องห้ามพลาด
กับ channel ที่มีแต่ความอร่อย Starvingtime เรื่องกินเรื่องใหญ่
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ